นี่ครับ ปันสุขปันใจตักไข่ลุ้นรางวัลโอ้โหนี่ไงต่อแถวก็ยาวเลย แอม ชูมือหน่อยชูมือ เออ ฮะ เอามามามาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอามา โอ้ขอบคุณครับ ไม่กินซะแล้ว
หอมคนก่อนนะ
ของรางวัลเต็มเลย ดูนี่มีของรางวัลอะไรบ้าง คนเยอะมาก นี่อ๋อเป็นการตักไข่ <laughs> คนเยอะนะคนเยอะ คนเยอะมากคนนี้ โอ้ โอ้ ส่วนมากก็ได้ทุกคนใช่ไหม
ได้ทุกคนได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคนแล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
มีรางวัล มีรางวัลทุกชิ้นครับที่อยู่ใน
ไอ้ตองหนึ่งนั้นยังไม่ออกเหรอ
ยังไม่ออกครับยังไม่ออก อ่าตอนนี้ก็ในเรื่องของข้าวของตอนนี้ก็ไปเยอะแล้ว
อ๋อแต่รางวัลมีทุกทุกชิ้นใช่ป่ะ
มีทุกชิ้นครับมีทุกชิ้น
อ๋อ
ไข่ทุกใบที่อยู่ในนี้มีรางวัลทุกนั้น
มีรางวัลหมดเลย นี่ กิจกรรมเด็ก อ๋อไหนมาทางไหนเนี่ย ใกล้ถึงยัง นี่รางวัลเยอะ โอ้ยมีกระเป๋าลากด้วยโตโต้ พัดลม พัดลมใหญ่ด้วย นี่ได้รางวัลใหญ่แล้ว อ๋อไปไหนแล้ว โน่นโน่น มาตังได้แล้ว มาตังมาแล้วมาตัง เอา แอล แอล ได้อะไร แอล แอล ได้พัดลม โอ้โห โน่นโน่นมาตังมาตัง ว่าได้อะไรอ่ะลูก โอ้โห ได้อะไรลูกตัวนี้ โอ้ได้นาฬิกา นี่นี่นี่ของแม่ได้อะไรของแม่ แม่ได้โอ้โห อ๋อมามามาเอามาชูของรางวัลหน่อยเร็ว
ดูข้อมือตัวเองด้วยนะรางวัลใหญ่ที่หน้าเวทีก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อยังมีอยู่นะ โอ้มีรางวัลใหญ่อยู่ นี่รางวัลย่อยก่อนโอ้โห โอ้นี่แม่บ้านอย่างดีเลย ใช่ไหมลูก
หกเก้าห้าหกเก้าห้าครับตอนนี้หน้าเวที
อ๋อหกเก้าห้าแล้วหกเก้าห้า
ดูที่ข้อมือหน่อยครับดูที่ข้อมือหน่อย
ไหนชูไหนชูไหนเร็ว อ๋อ เอามาหยิบเลยหยิบเลย นี่นี่ ได้กระเป๋า